สาวกปอร์เช่ตบเท้าร่วมงาน Das Treffen 7 สุดยิ่งใหญ่ ฉลองวาระพิเศษ 30 ปีปอร์เช่ประเทศไทย ปอร์เช่ประเทศไทย โดย AAS Group ผนึกกำลัง 2000 Publishing and Media จัดงาน Das Treffen 7 ภายใต้คอนเซปต์ Dreams in Colors รวมพลคนรักปอร์เช่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในวาระฉลองครบรอบ 30 ปีของปอร์เช่ประเทศไทย และตระการตาไปกับความหลากสีของรถสปอร์ตปอร์เช่ พร้อมกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับแฟนปอร์เช่ทุกเพศทุกวัยที่เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ต้องบอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่พิเศษสำหรับแบรนด์ Porsche มากเลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นนะคะครบรอบ 75 ปีของแบรนด์ Porsche นะคะ ดร. Wolfgang นะคะ Porsche ก็ครบรอบอายุ 80 ปีค่ะ ตัว 911 Iconic แล้วปีนี้ก็ครบ 60 ปีเช่นกันนะคะ และที่สำคัญค่ะพิเศษสำหรับคนไทยเลยก็คือ Porsche ประเทศไทยครบรอบ 30 ปีด้วยเช่นกันค่ะ ความพิเศษของงานในวันนี้นะคะ เป็นงานเริ่มต้นของแคมเปญพิเศษที่จะเฉลิมฉลองการครบรอบ 30 ปีของ Porsche ในประเทศไทยค่ะ แคมเปญนี้นะคะเราใช้ชื่อว่า Dreams in Color นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันว่า Dreams in Color เนี่ยหมายถึงอะไร และจะมี Product หรือมีรถยนต์รุ่นพิเศษอะไรออกมานะคะ อยากให้ติดตามกันค่ะ สำหรับไฮไลท์นะคะก็จะเห็นความแตกต่างเลยที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็คือสีสันที่เห็นอยู่ในนี้นะคะ 7 สีอย่างนี้เนี่ยก็ต้องติดตามค่ะว่า 7 สีนี้จะมีความพิเศษอะไรต่อไปนะคะ แล้วรถที่เราเอามาโชว์ในครั้งนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะไฮไลท์ของเราก็คือ 918 Spider นะคะก็มีเพียงไม่กี่คันทั่วโลกเท่านั้นนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีรถรุ่นพิเศษที่เรานำมาจัดแสดงในงานนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น 928 นะคะ 992 นะคะแล้วก็รถ Porsche Classic 911S นะคะด้วยก็งานนี้ถือว่าถ้ามานะคะก็ครบครันทุกแบบทุกรุ่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่แล้วก็รถคลาสสิกค่ะได้เต็มทุกครบรถแล้วก็ทุกอารมณ์เลยทีเดียวค่ะ ภายในบริเวณบูธของเรานะคะก็มีโซน Kid Driving School ค่ะเป็นจุดที่อยากให้น้องๆนะคะเข้ามาเรียนรู้ถึงกฎจราจรเบื้องต้นค่ะเพราะว่าในการที่เราจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไปนะคะแล้วก็ได้ขับขี่รถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็น Porsche หรือแบรนด์อื่นๆก็อยากให้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็รู้กฎจราจรค่ะ สำหรับงาน Das Treffen ในครั้งนี้นะคะ Porsche ประเทศไทยก็ได้ร่วมจัดงานกับนิตยสาร Das Treffen มาเป็นเวลา 7 ปีแล้วนะคะ ทุกๆ ปีเราก็จะมีไฮไลท์ที่แตกต่างค่ะ ส่วนสำหรับครั้งนี้นะคะก็คือ Concept Dreams in Color นะคะ เราเชื่อว่าผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะคะ จะได้ความพิเศษกลับไปแน่นอน คือไม่ว่าจะเป็นการที่มาพบปะพูดคุยกับคนที่ชื่นชอบรถยนต์ Porsche เช่นเดียวกันนะคะ ได้มาพบกับรถรุ่นพิเศษ หรือไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่หรือรถคลาสสิกนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยได้เข้ามาเป็น Porsche Community หรือ Porsche Family นะคะ ที่อยากให้ทุกคนนั้นได้ติดตามว่าแบรนด์ Porsche จะมีอะไรพิเศษต่อมาจากนี้ค่ะ